มาสวัสดีจ้าพี่น้อง อ้าตำเมืองต้นข่า ต้นข่าต้นข่า แดด แดดล่มล่ม มันเริ่มมาล่มสองมือแล้วพี่น้อง ท้องฟ้าพุ่นน่ะ มองเฟียงพอปิดไว้
โอ้ยบ่ได้
ฮะ ลูกก็บ่ขึ้นบัดนี้หงายลงอูเด้อ อยู่หน้าอยู่หน้าพี่น้อง
ปวดขา
ไฟกระดับ อยู่ในบ้านไฟดับ อยู่ทงบ่ดับ
คนละสาย
ไฟดับ ไฟดับ พอดี ไปธุระกับแม่มามื้อเช้านี้ ไป ไปคุย เรื่อง รถ นี่ บ่ไหวแล้วพี่น้อง ส่งต่อบ่ไหวสองเดือนแล้ว นี่ ไปถามเพิ่นบัดนี้มันสิได้เสียส่วนต่างเสียอิหยังอีก
เสียหลายอย่างให้เขา
หลายอย่าง คันเราไปต่อเราก็บ่ไหว
เอานัดสิ้นเดือนนี่หาใช้ละพี่น้องเอ้ย
บ่ไหว รถใหญ่ แต่เราหากินปอมปอมอยู่ก็ยากอยู่พี่น้อง เดือนหกพันกว่าเนาะของน้องบี นี่ล่ะหลากหลายคนสิว่าโอ๊ยน้องบีสำบายเนาะ สำบายน้องบีก็มีงวดคือกันเห็นน้องบีพายายไปหาหมอดู๋ดู๋ บ่แม่นว่าเราบ่มีภาระพี่น้อง แต่ในความเสียสละของเรากลับกลายเป็นเรา
เอาแม่ก่อนเอายายก่อน
กลับกลายเป็นเราบ่ บ่ได้หยังเกิดขึ้น แต่ว่าเราก็ได้ชีวิตแม่ใหญ่อยู่ เราก็เลยกลายเป็นว่า บัดนี้คันเราเอาคืนก็จักสิ จั่งใดเดะบัด จักสิไปจั่งใดนั่งควงล้อกันไปเอา ไปธุระมา
และเรื่องรถ
ไป ไปหาเจ้าหนี้ก็มึง อันนี้เอาโลดมึงเพิ่นแต่งตัว <laughs> ตะลิโตนชาติคักพากันนั่งขอม้อขอม้อไป เนาะผู้ใดมีให้คำปรึกษาเรื่องไอ้เกี่ยวกับความรู้เรื่องรถเรื่องอันนี้แหน่ก็ ไอ้ชี้ ชี้แจงบอกน้องบีนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แนะนำน้องบีนำแหน่เด้อ ว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดแหม ใน ในเมื่อเราบ่มีแบบว่า เกี่ยว ไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้นความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราก็เลยบ่ บ่พอสิรู้ปานใด ก็เลยบ่รู้เรื่องนี้ปานใด เราก็ได้แต่ฟังเขาเจ้าเว้า ฟังทางในเพิ่นเว้า
เป็นแนวใดล่ะพี่น้องเอ
จักสิ้เป็นแนวใดล่ะ
ย
นี่ล่ะคนเราเกิดมาบ่คือกัน คนทุกข์ก็ทุกข์โพด คนรวยก็รวยโพด
เศร้าเฮ็ดฮอด YouTube พุ่นละเอาไปเอามา
YouTube น้องบีก็สิได้เฮ็ดบ่บุ ย้านแม่น
สามเดือนสี่เดือนก็บ่ได้เงิน
อั่น ย้านได้เซา ย้านได้ไป
บ่มีเวลาถ่าย
อันนี้อยู่ หลายคนว่าน้องบีไปคือบ่ทันได้ขายของ ขายบ่ได้เลยพี่น้องยาย
ขายบ่ได้เลย
ปล่อยบ่ได้ ผู้ใดมีแม่เป็นผู้เฒ่าที่แบบในวัยนี้ก็ก็อาจจะเข้าใจแต่ว่าน้องบีสิขายพ่อเฮ็ดงานอยู่
ขายได้ ขาย ขายก็ว่าขายอยู่ทุนหายกับกำไรหดบ่แม่นทุนหายกำไรหดย้อนหยังพี่น้องย้อนว่ายาย
ได้มาก็ได้ซื้อยา พอได้ซื้อแต่ยาให้ เดี๋ยวนั้นขายได้แม่ก็ได้ไปเอายาให้
ครับ บ่ยาไว้ก็อยู่นำบ่โดนต้องได้ยายาไว้
ยาไว้ นี่แหละในความที่เสียสละของเราก็เลยกลายเป็นเราก็ได้เสีย เสียทั้งรถ
ทั้งรถเสียทั้งใครอยู่ได้ชีวิต
แม่น
ยาย
ก็พอทุเลากันไป จั่งว่าโอ๊ยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ว่าซั้นจั่งว่าพากันเว้านั่งเว้ากันอยู่ จักจักเฮ็ดจั่งใดแม่ก็หมดหนทางแม่ก็ดาย
แม่สิไปขายมูลอยู่ทั้งดาวดังมาให้
<laughs>
มูลอยู่ทั้งฟ้าพุ่นเดี๋ยวแม่ไปขายมาให้
เออปวดประสาทพี่น้อง ปวดหัวปวดหัวบ่แม่นพ่อขี่รถออกมาบ่นั่นเฮ็ดงานบ่ได้
เป็นหยัง
ไฟดับเดะเลาเชื่อมบ่ได้เดะ
ไฟดับ เออเสียบประตูอันนี้ก็ได้แต่แค่กินแค่ให้หลานไปโรงเรียน
อันนี้ก็หาได้แค่กินพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดไปแบบว่าก็ก็บ่ได้ถึงกับว่าได้แบบเป็นก้อน
ได้กับลูกกับหลานกับเมียก็ต้องกินยา
แนวมีแต่ยามีแต่
แม่ก็ต้องกินยา
เอาง่ายง่ายมันหลายคนพี่น้องมันภาระบัดนี้ก็มีแต่เรา มีมีแต่ทางเจ้าของจุนเจือกัน
ลูกหลายคนก็จริงแต่ว่าหนัก
มันมันหนักเรามันก็เลยกลายเป็นยากยากเจ้าของ
หนักอยู่ อยู่นี่บ่ได้
ถามว่าน้องบีเสียสละบ่ส่ำน้องบีเสียสละเด้พี่น้อง
มีหยังเฮ็ดได้แต่ซอยตัวเหลือใจดำบ่เป็น
ส่ำส่ำว่าน้องบีเป็นผู้ผู้เสียสละไปเลย เพราะว่าถามง่ายง่ายสิว่าแม่นหน้าที่ก็แม่นบ่แม่นก็บ่แม่น แต่น้องบีก็ได้มารับ
เว้าเว้าง่ายๆก็แม่นเบิดทั้งเบิดทุกคนนั่นล่ะได้กินมูลแล้วเบิดทุกคนแต่มันเห็นบ่มีผู้รับผิดชอบ
แม่น ก็เลยกลายเป็นแต่น้องบี
บ่มีผู้มารับผิดชอบนำ
ก็เลยได้ไปเสีย เออส่ำมัน ปล่อยมันเสียไปซะหั้นดอกบ่มีเราก็หาใหม่ จั่งว่าผู้ใดรู้แนวทางเรื่องนี้ก็เฮ็ดบอกน้องบีนำแหน่เด้อว่าต้องเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใด
แม่เนาะพี่น้องพ่อแม่เนาะบ่มีลูกหลายๆบ่มีผู้เบิ่งก็ต้องเบิ่งเพิ่น
เมื่อย
เสียหยังก็เสียไป
นี่ก็หาข้าวให้กินแล้วเด้ กินรอบสองเด้บ่แม่นรอบแรก รอบแรกเจ็ดโมงน้องบีไปส่งน้องพิมพ์มา อันนี้กินรอบสอง ตาอยู่เรือนอยู่มื้อนี้
เฮาเฮ็ดแล้วแต่เป็นแต่ของว่าแม่เบิดผู้หลายจังสิผู้ใดอยากมาก็จังมาผู้ใดบ่อยากมาก็อย่ามาบ่เดี๋ยวซ้อนนำผู้ใดแล้วพี่น้องเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เมื่อย ก็เลยกลายเป็นตัด ก็เลย เอาง่ายง่ายดึงของเจ้าของหนีไป น้องบีดึงของเจ้าของไปซะ ให้มันถูกใจ
ให้เขาเจ้ามาซะ
ถูกใจเขาเจ้า ผิดใจเจ้าของก็ส่างมันน่ะนะพี่น้องเอาง่ายง่าย
บ่มีก็สิเอาเขาในเราไปขายอีกหรอก
นะ เราเว้าหลายเขาเจ้าก็สิว่าให้เราอันนั้นอันนี้ โอ้ สักค้างแล้วบ่ ผู้ใดสักนี่
พอมึง
ป๊าดเพิ่นได้ข้ามบักถั่วเพิ่นสักก็ได้พี่น้อง
ตัดให้หมู่บ้าน
บ่ ที่น้องบีพามาเบิ่งมื้อนั้นเพิ่นฮอกแต่สัก เพิ่น ป๊าดสักข้ามบักถั่วแล้วเด้อ เพิ่น
นอนก็บ่หลับคือจักคืออิหยังก็คืออิหยัง
เรานอนบ่หลับเราเราเราเที่ยวถามพวกน้องบีเฮ็ดจั่งใดล่ะสูเฮ็ดจั่งใดล่ะสูอยู่ ว่าปล่อยมันตามเวรตามกรรมละแม่หั้นดอก จักเราคิดอิหยังแหน่ขนาดเรากินยานอนหลับยาไม่กินเราแห้งๆเด่น
สมองเป็นประสาทสิแตกเลยล่ะพี่น้องเอ้ยคือนำลูก คือนำลูกคือนำ
หลานก็ไปโรงเรียนซุมื้อแม่นจักสิไปจั่งใดมาจั่งใด
ครอบครัวเจ้าของ ก็บ่อยากเว้าให้ฮอดผัวฟัง
เอาอิหยังนี่
ต้มเนื้อ
โอ้ยลิ้นลิ้น หมูหรืองัว นี่เอาต้ม ต้มไว้เที่ยพอมากินข้าวเที่ยงพี่น้อง
บ่อยากเว้าฮอดผัวฟัง
อย่าทงอย่าทง
ว่าเฮ็ดเอาก็บ่ได้หยัง สิขายของก็บ่มีกำไรบ่มีทุนแล้ว
ขายของกะ มันก็ขายยากมันล่มมันไงพี่น้อง
ล่มโพด ว่าเออเว้าง่ายๆบ่มีแนวสิขาย
<laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดคันขายบัดนี้แม่ก็สิได้แล่นดอกแล่นข้าวก็สิเมื่อยหนักกว่าเก่า เพราะว่าเทิงควายเทิงอยู่นาเลาเทิงแล่นหายายยายก็เอาออกมาได้บ่พอนั่นเดะเอามาได้มื้อเดียวหนึ่งเดะมื้อนั้น
กล้วยก็ว่าสิขายออกอยู่แต่ว่ามันถูกโพด
ควายก็ราคาถูก
เขามาให้สามหมื่นสี่หมื่นหนึ่ง
เอาออกบ่ได้
ถูกหลาย
มันมันราคาถูกแรง
จากกล้วยราคาเจ็ดหมื่นสี่เจ็ดหมื่นแปดหมื่น
ผู้ใด ให้ราคาสูงสูงอยากได้มาเอาโลดเด้อนี่เจ็ดหมื่น
เดี๋ยวนี้ ถ้าเจ็ดหมื่นกว่ามาเอาโลด
แม่น
แต่ว่ามันบ่ได้ดอกพี่น้อง ให้เว้าซื่อ
มันราคามันลง แต่อันนี้เขาเจ้ามามาถาม อันถามไอ้ฟาร์มใหญ่เขาเจ้าก็ว่าแค่สองหมื่นโอ้สองหมื่นจั่งใดควายแบบเบิ่งเราเพียรแหน่เนาะ
มันสิเอาออก มันรู้ลูกแล้วเลยอยากเอาออกให้
มันหรูแม่หนึ่งโอ๊ยมันหรูลูกหนึ่งก็เลยมาทับใหม่อีก
เรื่อง ช่วยท่านอีกเมื่อทับอีก
มาทับใหม่บัดนี้
ทับไปสองสามอาทิตย์ล่ะ
เที่ยว เที่ยวเที่ยวเท่านั้นจนฮอดเดือนออกเนาะพากันนั่งเฝ้าเฝ้าหมดเดือนบ่บ่บ่ไปไสเลยย้านย้านมันลักออก
ที่แปด แปดพฤศจิกามันออกแต่มันหรูก่อน แต่ว่าบ่มีใจอีหยังเลยป่วยก็รู้ลูกยายกับป่วยบ่เศร้ารถ
มีแต่แนว
ก็สิถูกยึด
สารพัด
โอ้ยตาย เขาบ่มายึดบ้านปะนวนบ่น้อพี่น้อง
<laughs> บ้านป้านวลก็บ่แม่นอันนั้นเนาะที่ที่หลวง
ที่กับที่หลวงบ้านปะนวนอยู่น่ะพี่น้องเอ้ยอย่าสิว่าอย่าอย่าสิว่าบ่แม่นนั่นที่อั่นปะนวนเด้อ
<laughs> บ่บ่แม่นที่เจ้าของเดะ <laughs> เขาเจ้ามาไล่
นี่ที่ปะนวนยังอยู่หน้าพี่
อันนี้อันนี้แฮ่งแฮ่งแฮ่งแม่นที่แท้แต่ว่าอยู่อยู่ในบ้านเป็นที่หลวง
ที่อยู่ในบ้านน่ะที่หลวงเพิ่นให้อยู่
จักเพิ่นสิไล่หนียามใดก็ได้หนีเดะบ่แม่นที่เจ้าของเดะพี่น้อง
แต่เพิ่นไล่เพิ่นบ่ไล่ดอก แต่คันเพิ่นสิเอาคืน
แต่ว่าน้องบีเกิดมาก็เห็นโลด
แต่เพิ่นสิเอาคืนนั่นล่ะ
มีแต่เพิ่นเที่ยเพิ่นเวียนคืนยามใดเนาะ
สิว่าปานวลรวยอย่าสิว่าปานวลอันนี้เด้อ
<laughs> บ่ได้มีอันนั้นเดะ
ทุกข์นี่ล่ะทุกข์อยู่นี่เบิด
เห็นเรายิ้มเราหัวแต่ละมื้อสารพัดปัญหาเดะพี่น้อง นี่ล่ะในความเสียสละของเราก็เลยกลายเป็นเจ้าของเสีย
เจ้าของทุกข์ผู้เดียว
เสียซุอย่าง ทุกข์ นี่ล่ะเขาเจ้าว่าให้ถูกใจถูกใจผู้อื่น
พระเจ้ามีแก้วแหวนเงินทองเฮาเฮาบ่มี
เฮ็ดให้ถูกใจผู้อื่นหนักใจเจ้าของก็ส่างแม่นเถาะ
ขอแต่ว่าพ่อว่าแม่อยู่ดีกินแซ่บ
เนาะ ไป
พ่อแม่อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บกับพ่อบ่อดยากับพ่อ
แม่น
มียาให้แม่กินกับพ่อแค่นั้นล่ะ
กลับมาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง หมดหม้องระบาย ผู้ใดเกี่ยวกับความรู้อิหยังก็แนะนำบอกน้องบีมานำแหน่เด้อ เบิ่ง เบิ่งท่านอนโลด ไปมาแล้วเดะเมื่อย
บ่ได้นอนเมื่อคืน
บ่ได้นอนกลางคืนก็บ่ได้นอน เทิงคิดเทิงนำยาย ยายก็ลุกออกลุกเข้าลุกกลางคืนพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เล่นมักลูกกลางคืน
เล่นบักลุกกับมื้อหนึ่งลุกมาหยังลุกมานั่งซื่อซื่องวกไปงวกมาจนหลานย้านน้องมายย้าน
ลูกมานั่ง ลูกมานั่งง่วงหาอันนั้นง่วงหาอันนี้อ่าลางเที่ยก็กอดกอดสินไปไว้หัวบ่นอนเจ้าของ
เผลอเผลอบ่ได้ เลาลืม คิด แต่ว่าก็ ก็บ่ได้ถึงว่าความจำเสื่อมเดะ แต่ว่าบางเที่ยเลาก็ลืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากไปคืออยากไปไสบอก อยากไปนครพนมสิไปเฮ็ดหยังแม่มันไกลบ่มีแนวพาไป
อืม รำ รำไรแต่นำอยากไปงานธาตุอยากไปธาตุ
แม่อยากไปไหว้พระธาตุเออฮอดยามไปสิพาไปดอกเดี๋ยวรถเขาเจ้ามาไปสิพาไปดอกว่าซั่นอย่างจะยามใดแล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่ไปอยู่ว่างหั้นแต่ว่าเขาเจ้าไปคณะ
พ่อใหญ่เพิ่นไปนำหลวงตา
ทัวร์ ทัวร์หลวงพ่อเพิ่น ยายเลาไปบ่ได้ เลาก็สิเมื่อย
เขาเจ้าไปนำรถหลวงตารถหลวงตาเพิ่นเหมารถไป
แม่น
แต่ว่า
เลา เลาอยากไปไหว้ธาตุ
ยายไปบ่ได้
อยากไปหลายอยากไปไหว้ธาตุพนมเว้าแต่ใด เลาบ่ได้ไปหลายปีแล้วเดะเนาะ
บ่ได้ไปหลายปีแล้วคันลูกชายเพิ่นมาสิพาเพิ่นปะไปอยู่
เออ เดี๋ยวรอเบิ่งเที่ยน้านูมา
เพราะว่าผู้ใดมาเขาเดี๋ยวนี้ปานว่ามันบ่มีสิสิว่าบ่มีรถก็สิว่าได้
เรา เราก็บ่อยากเอาออกไปไสพี่น้องมัน
ก็ว่ามีก็ว่ามีอยู่พี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันกับ
ก็คือจั่งว่าเนาะ เราก็รอตั้งแต่มื้อมื้อใดเขาสิมาออกมาแค่นั้น
รอแต่มื้อคำสั่งของเขากับเรามีเงินไปให้เขา
เรามีเงินไปวางให้เขาก็แฮ่งได้ หลากหลายคนสิว่าน้องบี โอ้ แม่นแล้วน้องบีบ่มีภาระนี่ล่ะฟังเอาโลด งวดน้องบีก็มีงวดคือกันเดะ
ภาระ ภาระเทิงงวดรถงวดบ้านงวดงวดบ้านนั่นก็แม่นค่าใช้จ่ายในบ้าน
งวดเดือนหกพันกว่า แม่นเอ้อ แม่นแม่ แม่ แม่ แม่เป็นผู้ใช้จ่ายในบ้านให้ อันนี้ขนาดหาแต่งวดรถเดะนี่
หยุดหยุดงานดูหลายจนเขาไล่ออกพี่น้องหยุดงานหลาย
หยุด หยุดงานพาแม่ใหญ่ไปหาหมอจนได้ออกงานนั่นล่ะ
อาจจะว่าถือเขาไล่ออกจังว่าบ่มีงวดรถสิเซ็งนั่นล่ะ
ก็เลยกลาย กลายเป็นว่า ไอ้ ตก เอาง่ายๆง่ายๆตรงงาน ก็เลยกลายเป็นเทิงรถรถก็เลยสิถูกลอย
พายายไปดูหลายพาผู้นั้นผู้นี้ไปดูหลาย
เพราะว่าแม่ใหญ่ไปหาหมอเนาะ
ถ้าบ่ไปก็บ่มีคนขับรถเป็น
แม่ใหญ่ไปหาหมออาทิตย์หนึ่งนึกว่าแม่นจักว่าจักเที่ยว เที่ยวนั้นก็สามสี่มื้อ เทิงไปหาหมอเทิงไปบีบเทิงอิหยังก็ได้หยุดบัดนี้ หยุดเอาหยุดเอาเขาว่าหยุดปานนี้ก็บ่ต้องมาเฮ็ดดอก ก็เลยได้ออกจากงานซ้ำ โอ้ยอีพ่อมาอีหลีบีว่าแล้ว ไฟดับบ่แม่น พ่ออีพิมพ์เอาออกมาให้มัน หรือแม่นพ่อพ่อใส่เสื้อสีน้ำเงินบ่ ไปไปก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้เนาะ
ผู้ใดมีประสบการณ์ก็
นะ ใครมีประสบการณ์ก็แนะนำน้องบีมาแหน่เด้อ
แนะนำมาเด้อเอาไปใส่เขาเจ้างวดหนึ่งก่อนบ่เอาไปสองงวดก่อนบ่ก็ใส่อันไก่เฮ็ดมาบอกแหน่
เออ หรือเฮ็ดจั่งใด แม่นเพราะว่าน้องบีบ่รู้แนวทางนี้
แต่บางงวดหนึ่งก็บ่มีงวดสองก็พอได้มีอยู่หาอยู่
<laughs> ไปขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง นะกราบสวัสดีจ้า
พอ